สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็รีวิวสินค้าประจำวันเสาร์ที่ ห้า มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันนี้ก็มี ห้าสิบเอ็ด แรงม้าเข้ามารีวิวนะคะ ก็หนูไม่ได้รีวิว ห้าสิบเอ็ด แรงม้ามานานมากเลยเนาะ วันนี้ก็มีเข้ามาแล้วนะคะ อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ที นะคะ สภาพสวยมากๆเลยค่ะพี่ๆ เดี๋ยวหนูเริ่มรีวิวกันเลยนะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะ เราอยู่กันที่ร้านวรทิพย์แทรกเตอร์นะคะ ขายรถแทรกเตอร์มือสองค่ะ และอุปกรณ์ต่อพ่วงจังหวัดกำแพงเพชรเนาะ ก็สำหรับคันนี้นะคะ อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ที ค่ะ ห้าสิบเอ็ด แรงม้าจากค่ายยันม่านะคะ สำหรับตัวนี้ก็รถสวยสภาพพร้อมใช้งานเลยนะคะ รถสวยสภาพพร้อมใช้งานจดทะเบียนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะพี่ๆ ปี หกสอง มีเล่มทะเบียนพร้อมโอนเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของสีสันนะคะ เอ่อ ก็มีการเก็บสีในส่วนของกระทะล้อนะคะ ทั้งสี่ด้านค่ะ ส่วนที่อื่นๆนะคะ ก็เป็นสีสันเดิมๆเนาะ ส่วนอื่นๆเป็นสีสันเดิมหมดเลยนะคะ มีแค่เก็บสีในส่วนของกระทะล้อที่เป็นสีทองเท่านั้นนะคะ สำหรับตัวนี้เนาะ จดทะเบียนปี หกสอง มีเล่มทะเบียนพร้อมโอนค่ะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ สำหรับรถคันนี้ไม่ได้ผ่านการรื้อซ่อมทำเปลี่ยนแก่ณจุดใดๆนะ สภาพรถดูดีมากๆเลยค่ะ พาชมหน้าไมล์กันนะคะ ตอนนี้หน้าไมล์อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ชั่วโมงการทำงานค่ะพี่ๆ สามร้อยห้าสิบ ชั่วโมงการทำงานนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมในส่วนของกระทะล้อนะคะ ที่มีการเก็บสีเนาะ ตรงนี้เลยนะคะ ที่เป็นสีทองนะคะ เดี๋ยวหนูพาซูมเข้าใกล้ๆนะ นี่ให้ชมประมาณนี้นะคะ แล้วก็ให้ชมในส่วนของยางนะคะ ยางสวยทั้งสี่เส้นเลยนะ สำหรับตัวนี้มาพร้อมอุปกรณ์ใหม่ยกเซตเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบมีดดันดินหน้า อุปกรณ์ด้านหลังติดตั้งให้เป็นผานพรวนของใหม่เช่นกันค่ะ ยี่ห้อ แอล ซี เอส ค่ะ ขนาด หกคูณยี่สิบสี่ ยี่ห้อ แอล ซี เอส เนาะ เดี๋ยวหนูขึ้นรูปให้ชมนะคะ ตรงนี้เลย แอล ซี เอส นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์เนาะที่พี่ๆหลายท่านนิยมใช้กันค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ระบบ พี ที โอ ไฮดรอลิกยกขึ้นลงใช้งานได้ตามปกตินะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปวิดีโอเราจะมีคลิปการขับรีวิวให้ชมนะคะ อยู่ท้ายคลิปเนาะพี่ๆก็สามารถที่จะเลื่อนไปชมกันได้นะคะ อยู่ท้ายๆคลิปเลยค่ะ สภาพสวยนะคะ พร้อมใช้งานเลยได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน พี่ๆท่านใดที่กำลังมองหา ห้าสิบเอ็ด แรงม้าคันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาชมราคากันบ้างนะคะ ราคาตัวนี้นะคะ อุปกรณ์ใหม่ยกเซตเลยและพร้อมส่งฟรีทั่วไทย ราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะพี่ๆ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เจ็ด สาม สี่ เจ็ด สอง เจ็ด ไอ ดี ไลน์ น้ำตาล สองหกหนึ่งหนึ่ง นะคะ ร้านตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขือเลยค่ะ อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ก็เดินทางมาง่ายๆเลยนะคะ ตั้ง จี พี เอส มาเลยว่าตลาดท่ามะเขือ หรือว่าจะมาขอ location จากทางหนูก็ได้นะคะ อยากได้รูป อยากได้วิดีโอเพิ่มเติม อยากได้ location ทักมาที่ ไอ ดี ไลน์ นี้ได้เลยค่ะ น้ำตาล สองหกหนึ่งหนึ่ง นะคะ ร้านเปิดทุกวันเลยนะคะ พี่ๆ เปิด สามร้อยหกสิบห้า วันเลย ไม่หยุดวันเสาร์อาทิตย์ ไม่หยุดวันนักขัตฤกษ์นะคะ เดินทางเข้ามาได้ทุกวันเลย อยากจะเข้ามาชมสินค้านะคะ อยากจะมาชมตัวไหนนะ ก็ติดต่อทักทายเข้ามาก่อนนะคะ เผื่อสินค้าได้ถูกขายถูกจองไปนะคะ พี่ๆจะได้ไม่เดินทางมาเสียเที่ยวเสียเวลาเนาะ ก็ฝากไว้ด้วยเนาะ อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ที นะคะ จากร้านวรทิพย์แทรกเตอร์ค่ะ ราคาก็พูดคุยต่อรองกันได้อีกนิดหน่อยนะคะ และพร้อมส่งฟรีทั่วไทยทุกจังหวัดค่ะ ส่วนพี่ๆท่านใดอยากจะได้อุปกรณ์อื่นๆเพิ่มเติมค่ะ อยากจะได้เป็นหางตัดหญ้าหรือว่าอยากจะได้เป็นโรตารี่นะคะ ทางร้านเราก็มีจำหน่ายเนาะ ก็ลองเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ เดี๋ยวให้ไปในราคาพิเศษแน่นอนค่ะ ซื้อรถจากทางร้านเราเนาะ ใบมีดดันดินหน้าทางร้านเราติดให้เป็นของใหม่เลยตรงนี้เลยนะคะ ได้ของใหม่ยกชุดเลยนะ และพี่ๆท่านใดนะคะที่ไม่สะดวกที่จะเดินทางมานะคะ ทางร้านเราก็รับจองออนไลน์ด้วยนะคะ สามารถที่จะโอนมัดจำมาจองกันได้ค่ะ หนึ่งถึงสองหมื่น ส่วนที่เหลือเก็บเงินปลายทางพร้อมรับรถนะ สินค้าร้านเรานะคะ ส่งสินค้าจริงแน่นอนนะคะ ได้สินค้าชัวร์ มีหน้าร้านเด่นชัดประสบการณ์ขายมากกว่า สิบ ปีนะคะ ซื้อรถจากทางร้านเราสบายใจ หายห่วงแน่นอนนะคะ สินค้าถึงมือลูกค้าทุกท่านนะคะ ให้ชมประมาณนี้ละกันเนาะ ฝากไว้ด้วยนะคะ อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ที จากร้านวรทิพย์แทรกเตอร์ค่ะ หวังว่าคลิปนี้พี่ๆทุกคนจะถูกใจกันเนาะ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยนะ ที่ช่วยกันกดติดตามนะคะ ตอนนี้ผู้ติดตามถึง เจ็ดพัน คนเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวครบ หนึ่งหมื่น คนเรามาแจกของรางวัลกันเนาะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปชมคลิปการขับรีวิวกันเลยค่ะ
โอเค เอาเลยเอาเลย โอเค